อืมเห็ดเพาะคือออก โอ้เห็ดเพาะคือออกดูหัวปีให้พี่น้อง
โอ้ยยอเดียวร้อยหนึ่ง
โอ้เห็ดเพาะพี่น้อง แมงแคงพี่น้อง โอ้เห็ดเพาะออกดูหัวปีขนาด ไปว่านย่างไปไปบ้างกับแกงขวดน้ำน้องไอ้โอเมนจังหน่อย อ่า ผู้สาวสำน้อยขายกล้วย น้ำตาล
ขายสามสิบบาท
แม่ค้ากำลังคุย <laughs> แม่ค้ากำลังคุย <laughs> แม่ค้ากำลังคุย นี่ใส่แบบกระปุกหมดแล้วแต่เจ้า
อันนี้จะบาท แม่นอะไรคุณยาย ผมว่ากินเจ้าได้กิน
เออใส่กระปุกกันแล้วมันเป็นยังไงเออโอเค มาทางนี้ตาดีดพินดีดพินกล่อมแม่ค้า ดีดพินกล่อมแม่ค้า แข็ง คุณยาย มาอุดหนุนช่วยยายก่อนนะจากบ้านคุณยายเนี่ย
มันบ่มีกินนะ
ร้อยหนึ่ง เป็นสิบบาท
จานละร้อยค่ะพี่
โอ้ เอาซื้อเดี๋ยวซอยยายนี่ยายจะบาทยายตัวนี้เอา
ห้าสิบบาท
เอาหนึ่งยายเอา
เอาสอง
อันจะบาทก่อน
ห้าสิบ
เอาซอยยายอันหนึ่งยาย ซอยยายอันหนึ่ง
ว่าแม่นซ่าบ่ยาย
ก็แม่
<laughs> อย่าเถียงไหมค่ะ <laughs> เอาฟ้อนใส่จังน้อยนะยายฟ้อนใส่จังน้อยนะ
เอาเงินก่อนไหม
เอาเงินก่อน <laughs> ยายถ้าเอาเงินก่อนฟ้อนมันออกยายว่า <laughs> อ่ะคุณยาย
เอาแม่
ยาวจังน้อยยาย
มันยังอีกแล้ว
<laughs> ยาวยาวยายยาวยายฟ้อนใส่เสียงพิน ผู้สาว สวัสดีครับผม ผู้สาวขายทุเรียน วันวันมาซื้อสร้อยผู้สาวก่อน
มาเด้อ
แม่สาวยังเอาแกนคูนนะฮะแกนคูนไม่บนน้องเบียม ม้วนเนาะกระจำประดิษฐ์พินกล่อม
กองจักบาท
ไว้เขียง
อืม น้องอมเบียมแม่ของน้องหมดเลย ของผู้ใดเลย
เหลือหน่วยเดียวร้อยห้าสิบบาท
จักบาทอะเด้ จักบาท
ร้อยห้าสิบ
ละห้าสิบเอาบ่ <laughs>
เรียนหมอนทองแม่
หมอนทอง
แก่
บ่มีบ่ล่ะ อันนี้จักบาทอมเบียมจักบาทลูกเลย เอามาอมเบียม ซื้อมากล้วยซอยน้องอมเบียม
เป็ดหน่อย
ไปให้หมูน้อย <laughs>
เอาจากอันแม่ สิบบาทค่ะ
ผู้สาวโพนนาแก้ว ออนซ่อนเสียงพินพี่น้องเอ้ยขายของ
สามสิบบาทค่ะ
ขายของพร้อม
ใส่ด้วยกันได้ไหม แต่บต้องรีบ
ตามมาเด็ดพินกล่อมพร้อม อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับ